มาแล้ว เป็นฝ่ายค้านแล้วล่ะท่านผู้ชม จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยคลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้ ได้โพสต์เอ็กว่า เมื่อส้มผสมกับน้ำเงิน สิ่งที่เราได้ไม่ใช่เสียงข้างมาก แต่คือรัฐบาลเสียงข้างน้อยแค่130ถึง150เสียงวงเล็บรวมงูเห่า จุลพันธ์อมรวิวัฒน์หรือคุณหนิมบอกว่านี่คือการบิดเบือนหลักประชาธิปไตยอย่างรุนแรง
หลักการเสียงข้างมากหรือ
หลักการเสียงข้างมากหาย หลักการถูกดำอำนาจถูกทำลาย รัฐบาลน้ำเงิน
จะครองหมดทั้งสภาล่างทั้งสวทั้งเรื่องงบประมาณทั้งองค์กรอิสระ
รัฐบาลน้ำเงินจะครองหมดทั้งสภาล่างคือสส
และสวสภาสูง
สวคือสภาสูง
ค่ะ
งบประมาณผ่านแล้ว
ค่ะ
และ
องค์กรอิสระ
พร้อมเบ็ดเสร็จเข้าสู่การเลือกตั้ง คุณจุลพันธ์บอกส้มอาจจะบอกว่าอยู่แค่4 เดือน
ส้มอาจจะบอกว่าเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ
คุณจุลพันธ์พุ่งเป้าเข้าไปที่ส้มทันทีว่าแต่จริงๆแล้วเพื่ออะไร 44 คนแลก70 ล้านคน หมายถึง เพื่อผลทางคดีของ 44 สสเหรอ
ค่ะ
แลกกับประชาชน 70 ล้าน แก้รัฐธรรมนูญ
แลกฮั้วสว
ขายงู
แลกเขากระโดง
แน่ใจนะ
ว่าจะไม่ถูกเบี้ยว
ลงชื่อ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คือบอกอย่างนี้ค่ะแต่ละพรรคต้องรับผิดชอบต่อการลงมติเลือกนายกของตนในครั้งนี้
ท่านผู้ชมคิดยังไง เอาประเด็นนี้สำคัญ มันจะโยงมาถึงประเด็นต่อเนื่องไปคือเนื้อหาที่เขาพูดกันเรานำเสนอไปครบแล้วในเรื่องเช้านี้คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ตอนนี้คือปฏิกิริยาแล้ว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อถูกไหม คิดเห็นยังไง การโหวตให้ต้องรับผิดชอบไหม หมายถึง พรรคประชาชนโหวตให้อนุทินเป็นนายก และต้องทำตามเงื่อนไขไม่งั้นเขาจะล้มเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจถูกไหม แต่ถ้าระหว่างนี้เนี่ย เกิดรัฐบาลไปทำอะไร ที่พรรคส้มก็จะเห็นว่าไม่ถูกต้องเนี่ยสมมติ ประชาชนเกิดไม่ถูกต้อง ถามท่านผู้ชมพรรคประชาชนต้องรับผิดชอบไหมก่อนที่เขาจะลง
อ่ะ ค่ะ
นี่ไง พรรคประชาชนต้องรับผิดชอบไหม อันนี้ไม่ได้นับเรื่องเบี้ยวหรือไม่เบี้ยวนะ หมายถึงในช่วงเวลา4 เดือนเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้น พรรคประชาชนอาจจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรก็ตามทีเถอะ และเอาลงก็ได้เพราะฝ่ายค้านพออยู่แล้วถูกไหมสองข้าง แต่ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นเนี่ย พรรคประชาชนที่ไปโหวตให้ต้องรับผิดชอบไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดยังไง ต้องไหม หลายเสียงบอกไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่เกี่ยวไม่ รับสิไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรับเอาไง นี่
ความเห็นหลากหลาย